สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สุวินทวงศ์46 นะกับสต็อกรถแบบแน่น ๆ แบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องสต็อกรถของเรานะคุณผู้ชมว่ามาแล้วจะไม่มีรถนะคุณผู้ชมมาตัวเปล่าได้รถกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะสต็อกรถเราเยอะมากๆนะคุณผู้ชมสาขาสุวินทวงศ์เปิดใหม่นะครับอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์เลยนะใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูรถได้เลยคุณผู้ชมนะสต็อกรถแน่นๆแบบนี้ด้านหน้าเรามีบริการไทยพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคุณผู้ชมมีหมดเลยนะออฟฟิศกำลังสร้างเลยคุณผู้ชมตอนนี้กำลังแบบว่า กำลังสร้างใหม่คุณผู้ชมต้องบอกว่าใหญ่โตมากๆเลยนะครับนะใหญ่โตมากๆไม่ว่าจะเป็นโซนช่างของเรานะเรามีโซนช่างอยู่ด้านหลังนะ ไม่ต้องห่วงเราไม่ใช่บริษัทที่ซื้อรถมาและขายไปตามสภาพนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรา เอารถมาเนี่ยคุณผู้ชมก่อนที่จะรับเข้ามาเนาะเรามีทีมงานที่แบบไปรับซื้อรถเนี่ยเขาจะเดินตรวจเขาจะตรวจโครงสร้างตัวรถรอบๆตัวรถมาก่อนที่จะซื้อเข้ามาแล้ว หนึ่งรอบนะก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปนะ ตรวจแล้วหนึ่งรอบ ก่อนที่ลูกค้าตอนที่ลูกค้าจองแล้วนะครับ ผมต้องส่งให้ช่างอีกทีหนึ่งนะให้ช่างของเพชรยนต์อยู่ด้านหลังนู่นนะครับนะผมเดินตรวจอีกรอบนึงตรงนี้มีรอยขีดรอยข่วนรอยขนแมวรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มคุณผู้ชมผมจะวงไว้แล้วผมก็จะแจ้งกับช่างเขาเลยว่าพี่คันนี้มีรอยตรงนี้นะเดี๋ยวลูกค้าต้องมารับตรงนี้ มารับวันนี้นะคุณผู้ชมนะต้องบอกก่อนเลยว่าแบบเก็บดีๆเลยพี่ผมจะบอกช่างเลยว่าแบบตรงนี้มีรอยนะพี่เดี๋ยวลูกค้าจะมารับวันนี้วันนี้นะครับนะไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมนะ เราเก็บงานให้แบบใหม่กริบอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม เราไม่ได้ซื้อมาขายไปขายตามสภาพนะครับนะต้องเรียกว่าซื้อมาแล้วเรามาเก็บสภาพก่อนนะก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้ารับรองว่าใหม่แน่นอนนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนี่เลยดีกว่านะ Revo นะคุณผู้ชม 2.4 นะตัว Mid นะและตัว High นะว่าแตกต่างกันอย่างไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวบอก 2 คันนี้ก่อนเนาะเอาเฉพาะ 2 คันนี้นะคุณผู้ชมนะ ราคานะค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนะคันนี้จะอยู่ 500,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะคันนี้อยู่ที่ 589,000 บาทคุณผู้ชมนะตัว Mid 4 ประตูนะฮะรีโว นะ ตัว Mid 4 ประตูนะครับ แต่เป็นคันนี้นะครับ ราคา 669,000 บาทนะ เรียกว่าปีเป็นปีเดียวกันปี 2020 เช่นกันนะฮะ ความแตกต่างคุณผู้ชมนะรถ 4 ประตูเหมือนกันรีโว4ประตูเหมือนกันนะ ผมจะบอกว่าผมให้ชมภายนอกก่อนดีกว่านะฮะความแตกต่างของเขานะคุณผู้ชมดูออกไหมว่าต่างกันตรงไหนนะ จะถ้าดูจากภายนอกนี่ดูแทบไม่ออกนะ เรียกว่าเหมือนกันนะ เรียกว่าเหมือนกันเลยจากภายนอกแล้วนะ แต่ถ้าเอาแบบสังเกตง่ายๆเนาะคุณผู้ชมนะ ภายนอกนี่คือเหมือนกันเลยนะ ภายนอกนี่คือเหมือนกันเลย นะ จะต่างกันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม ต่างกันออปชันด้านในนะ ต้องบอกว่ารถ Revo 2.4 ตัว Mid เนี่ยนะฮะก็คือ เป็นรถที่ฟังก์ชันเดียวกับตัวท็อปเลยตัว High เนี่ยนะฟังก์ชันเดียวกันคุณผู้ชม แต่ว่า จะเพิ่มแค่ความสะดวกสบายเพิ่มความหรูหราเข้ามาเนาะ ด้านในนี่คือฟังก์ชันเดียวกันนะด้านนอกก็ฟังก์ชันเดียวกันคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาชมเริ่มจากที่ตัว Mid ก่อนเนาะเริ่มจากตัวรองท็อปก่อนนะคุณผู้ชมดูคันนี้สามเหลี่ยมตัวรถสวยคมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดก่อนเนาะด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคุณผู้ชมมี Daytime Light Guiding นะคุณผู้ชมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะฮะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคุณผู้ชมสี ดำนะ ตัดกับสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นะสวยคุณผู้ชมบอกงี้ก่อนว่าสวยนะอ่ะ ล้อคุณผู้ชมเป็นล้ออลลอย two-tone นะครับ ปัดเงาขนาด 18 หรือเปล่าอันนี้ นะฮะ ขนาด 18 คุณผู้ชมนะล้อหน้าเป็นล้อเบรกดิสนะคุณผู้ชมล้อหลังพาชมล้อยังเป็นเบรกดรัมอยู่นะฮะ ล้อหลังเป็นเบรกดรัมอยู่แบบนี้เลยนะฮะ ล้อหน้าดิสล้อหลังดรัมเนาะ นะเดี๋ยวผมพาชมฟังก์ชันด้านในนะคุณผู้ชมดูนะเป็นมือเปิดธรรมดาแบบไขกุญแจแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ ความแตกต่างเนาะเดี๋ยวผมพาชมฟังก์ชันก่อนนะฮะความแตกต่างคันนี้ก็คือนี่นะฮะกุญแจเขาเป็นแบบไขนะ แล้วก็ พวงมาลัยเป็น multifunction เช่นกันเนาะครับนะ นี่นะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction เช่นกัน แล้วก็จอแสดงผลการขับขี่ TFT นะมีมาให้เช่นกันนะ แล้วก็จอกลาง ตัวนี้เป็นจอกลาง Android นะคุณผู้ชมนะจอ Android นะฮะจอกลาง Android พร้อมกล้องถอยมีมาให้แล้วนะฮะ เก๊เก็บของนะครับ เป็นแบบ cool box คุณผู้ชมนะแช่ของได้นะ แช่น้ำแช่ขวดน้ำแช่กระป๋องน้ำนะเย็นตลอดการเดินทางเลยนะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชม คันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ อัตโนเป็นเกียร์ manual คุณผู้ชมนะฮะ แอร์คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะแอร์คุณผู้ชมเป็นแอร์แบบ manual อันนี้ นะปรับใช้งานแบบนี้นะใช้งานง่ายนะฮะ นะจอเป็นจอกลาง จอกลางเป็น touch screen นะคุณผู้ชมเป็นจอ Android นะฮะ แอร์ก็มี4ช่องใช้งานแบบ อิสระ นะฮะ พับปรับอิสระเลยนะครับนะ มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้นะครับนะในตัวรุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วนะเบาะเป็นเบาะผ้าคุณผู้ชมนะเบาะผ้าทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้านะฮะ ต้องบอกว่า ภายในอ่ะโอเคเลยคุณผู้ชมฟังก์ชันก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ นะฟังก์ชันใช้งานได้โอเคเลยนะ อ่ะ พามาชมตัวไฮดีกว่าคุณผู้ชมนะอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยนะไฟหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คุณผู้ชมพร้อม Daytime Light Guide มีมาให้แล้วนะ แล้วก็กระจังหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมนะตัวเนี้ยตัวกระจังหน้าตรงเนี้ยนะ ถ้าเป็นตัวไฮนะคุณผู้ชมจะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยนะฮะสีดำเงานะ เห็นไหมจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับนะแต่ตัวนี้จะเป็นยูริเทนอยู่นะฮะตัวนี้จะเป็นดำเมทัลลิกแล้วนะครับอ่ะ ต่างกันประมาณนี้นะคุณผู้ชมด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวผมพาชมด้านในดีกว่าเนาะด้านนอกจะต่างกันไม่เยอะนะนี่ Push Start Smart Entry คุณผู้ชมนะฮะอันนี้มี Smart Entry นะฮะ Push Start นะเป็น Engine Start แล้วเรียบร้อยนะฟังก์ชันด้านในเหมือนกันคุณผู้ชมนะแต่ที่แตกต่างคุณผู้ชมนะ มือเปิดประตูตรงเนี้ยจะหุ้มหนังนะถ้าเมื่อกี้จะหุ้มผ้านะถ้าเป็นตัว Mid จะหุ้มผ้าเบาะจะเป็นเบาะผ้าอยู่เนาะแต่อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ถ้าเป็นตัว High เบาะจะเป็นเบาะหนังนี่นะคุณผู้ชมความแตกต่าง นะแล้วก็พวงมาลัย multifunction เหมือนกันคุณผู้ชมนะเปลี่ยนกันแค่ Engine Start ตัวนี้นะฮะแล้วก็นี่เลย จอกลางเป็นแบบ TFT เหมือนกันเนาะจอกลางแสดงผลการขับขี่นะฮะ แล้วก็ จอตรงนี้จะเป็นจอ touch screen เหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าเพียงแต่ ตัว Mid คันเมื่อกี้จะเป็นแบบจอ Android เนาะก็คือเขาเปลี่ยนมานะคุณผู้ชมไม่ใช่ของเดิมโตโยต้านะแต่ว่าอันเนี้ยมาจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชม ถ้าใครสาวกโตโยต้าเนี่ยรู้ดีนะว่าเป็นจอแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ความแตกต่างคุณผู้ชมเห็นไหมแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะฮะแต่ตัวเมื่อกี้จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะตัว High จะเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วแต่ว่าตัว Mid จะเป็นแอร์ manual นะฮะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามี Eco Mode Power Mode เหมือนกันนะฮะแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ตรงเก๊ะเนี่ยจะเป็นแบบ cool box คุณผู้ชมแช่ของได้แช่อะไรได้เนาะเย็นตลอดการเดินทางนี่นะฮะจะมีแอร์อยู่ด้านในนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงเสริมขึ้นมานะ เนี่ยต่างกันประมาณนี้คุณผู้ชมภายในภายนอกนะฮะ นิดเดียวนะคุณผู้ชมต่างกันนิดหน่อยนะครับนะสี่ประตู นะตัว Mid กับตัว High ต่างกันประมาณนี้นะฮะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่คุณผู้ชม ต้องรีบมาจัดแล้วนะฮะต้องรีบมาจัดแล้วต้องบอกก่อนเลยเพราะว่า รถ4ประตูนะคุณผู้ชมราคา 500,000 กว่าบาทนะไปไวมากๆเลยแล้วสภาพแบบใหม่มากๆผมให้ดูคันสีดำนี้เลยนะ ใหม่มากๆคุณผู้ชม 589,000 นะฮะ เรียกว่าสวยมากๆเลยสันเหลี่ยมตัวรถคมสวยทุกจุดคุณผู้ชมเงางามนะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังทั้งสองคันนะฮะว่าจะแตกต่างกันประมาณไหนนะฮะ อ่ะ ด้านหลังประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูคันดำก่อน ดุนะคุณผู้ชมดูดุเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูคันนี้ต่อนะฮะ สวยเช่นกันนะฮะ แล้วแต่ความสะดวกความ สะดวกของแต่ละคนเนาะความชอบของแต่ละคนคุณผู้ชมบางคนแบบว่าถ้าเป็นแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะเขาอาจจะแบบ happy แบบนี้มากกว่านะเพราะมี Carryboy แถมให้นะบางคนคุณผู้ชมซื้อรถ4ประตูไปนะแต่ว่าอยากติด Carryboy อาจจะต้องไปซื้อ Carryboy มาติดเพิ่มเอาเองนะฮะแต่อันนี้มี Carryboy ที่แบบเหมือนจะตรงรุ่นแล้วก็สนิทแบบว่ามาจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมนะเรียกว่าสวยมากๆคุณผู้ชมนะบางคนซื้อมาก็ไม่ติดแล้วก็ต้องไปลงเล่มอะไรนะแต่อันนี้เราครบจบที่นี่เลยนะฮะ Carryboy นะภายในก็สวยดำสนิทแบบนี้เลยสวยมากๆคุณผู้ชม นะผมให้ชมหลังคาไม่มีร่องรอยแบบว่า รอยบุบเลยคุณผู้ชมเห็นไหม นะฮะไม่มีร่องรอยแบบว่ารอยเจิมรอยยันรอยอะไรเลย นะครับ สวยมากๆคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมพาชม รอบ อุ้ยเดี๋ยวผมพาชมรอบ คันนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ พาชมรอบคันคันนี้ดีกว่า นะฮะไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มใดๆรอยถลอกรอยขีดรอยข่วนคุณผู้ชมไม่มี นะฮะ ใครที่สนใจคุณผู้ชมรีบเลย นะครับนะ ติดต่อมาเลยนะคุณผู้ชมเบอร์โทรนี้เลยด้านล่างนี้ครับ0623947748คุณผู้ชมเบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับนะยังไงผมฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะต้ากระบะมือสองนะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมนะ ขอตัวลาไปก่อนนะต้องบอกว่าสต็อกเราเยอะมากๆจริงๆนะฮะผมเดี๋ยวถ้าติดตามช่องนี้ไว้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะคุณผู้ชมรถกระบะของเรานะมีเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ